สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กันที่วัดช้างใหญ่นะ มางาน ชาปนกิจ ศพพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มนะครับ แล้วก็ ฮะพี่ศักดิ์ใช่ ก็ อาจจะเป็นคลิปไม่ยาวมากนะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็มีน้อง ต้นนะครับ แล้วก็ มีคุณฝอยทองนี่ ฝอยทองครับผมฝอยทอง ครับเป็นฝอยทองนะเฮ้ยเดี๋ยว
ต้มยำ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิไอ้นี่อ๋อไอ้นี่แป้ง
อยู่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ก๋วยเตี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวไอ้แป้ง เดี๋ยวก็เสาให้ก่อน เฮ้ยพูดอะไรหน่อย
ผมอยู่ก๋วยเตี๋ยวผมอยู่ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้คือใคร
ใคร
ไม่มึงอะคือใคร
เออนั่นเขา
นี่เป็น
โอ้ย
สวัสดีครับ
ดูเขาหน่อยนะครับ
บอยซัง
บอยซังนะครับ เห็นเป็นแมวเห็นเป็นแมวขึ้นทางด่วนไงเฮีย
คนละมุกคนละมุก
มุกเขา
อ๋อ เอาอย่างนี้คือยังไงเมื่อกี้เราทำการแสดงมาแล้วเป็นไงบ้างผลตอบรับ
อะไรอีลุงตุงนังไปหมด
แต่ก็ดีนะ
แต่น่ารัก
แต่มันก็ดีเพราะว่าเรามาช่วยงานนะ
ใช่
ไม่เอาแบงค์มา อุ้ยไม่ใช่เหล้า ก็นี่ก็มีพี่ๆน้องๆนะครับก็ นอกจากแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งเปียก เราแก๊งเดียวกันแต่ว่าไม่ได้ส่งภาษาลาวทำท่าจะส่งแล้ว เฮ้ยช้างบอกว่าเดี๋ยวพี่เข้าลาวเข้าลาว แต่เราขี้เกียจเบียดเข้าไปไง ถ้าพูดภาษาอีสานไปหน่อยช้างเอาเลยอะเฮ้ยคนที่ไหนเนี่ย
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน
โจอี้ ขออนุญาตโจอี้ขออนุญาตนะขออนุญาตถ่ายนิดนึงคุณโจอี้ ชาชัก
อะไรนะ
ชาชักชาชักกับไอ้ที่ชักเวทีไม่เหมือนกันนะ
คนละชัก
โอ้คนละชักนะคุณโจอี้ เชิญยิ้มนะครับผม
เดี๋ยวผมจะพิมพ์พระวัติชีวิตให้คุณอ่านทีเดียวดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะ
โอ้โหมี
สุดท้ายก็บอกว่าชาชักแล้วก็จะเอามาจากไหน
ชาชักมาจากไหน
นี่เห็นไหมล่ะบอกแล้วเขาจะถาม
เมื่อกูเมื่อยคอไอ้เหี้ย กูเมื่อยคอจริง
ไปไข่หน้าเป็นยังไงบ้าง
มึง มันจะมาบอกแล้วแต่มันไม่ไปหรอก ถ้ามันถึงคิวมันนะด้วย
แต่คิวหน้าคิวเขาเนี่ย
นี่แหละให้เขาโดนเอง
เฮ้ยเมื่อกี้
ให้เขาโดนเอง
นี่มึงกินจริงเหรอ
ทำไมไม่รอคิวคนที่ชอบ
กินจริงใช่ไหม
แบบนี้
เขาบอกว่าหิว
นึกว่าพูดเล่นเหรอ
มีกระโดดน้ำไหมมีไหม
ไม่มีโดดน้ำ
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเขาจะจัด ฉากให้คุณเลยกระโดดน้ำสวยมากเลยอ่ะแล้วก็น้ำเหม็นที่หายเลยดูดิคุณจะ เอาติดไหมล่ะไม่ไหวแล้ว ไอ้รายการที่อะไรไม่ใช่นะกระโดดทุกคนต้องกระโดดในน้ำอ่ะ
<laughs>
7-8 คนเพื่ออะไรเนี่ย
ไปช่วยคนเจ็บไปช่วยคนเจ็บ
ก็ต้องบางคนต้องอยู่ด้านนอกไง
ฟุ้งฟิ้งไอ้เหี้ย
นั่นแหละหัวใจหมาแล้วแหละ เนี่ยเข้า
เข้า มุกนี้เอา
แต่มึงกับกูไม่เอา
ใช่ นี่เข้ากันนะโอ้โหไม่เคยเล่นด้วยกันเข้ากัน
ใจ
เข้ากัน เห็นไหมเขาใส่แมสคนก็จำได้ ใส่แมสทั้งสองเลย
เอ้า
จำได้ พอถอดแมสคนนี้จำได้
ใส่ดีกว่า
ใส่แมสจำได้ถอดแมสไม่รู้จัก
ใส่ดีกว่าดู
ก็วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวพี่ถั่วและเชิญยิ้มนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวดูก๋วยเตี๋ยวขออนุญาตดูก็มีข้าวหมูแดงหมูกรอบ ครับ นี่ก็ทีมงานของพี่ถั่วและนะครับ อร่อยนะครับผม ก็ไปถ้าท่านใดอยู่แถวนนทบุรีนะครับผม ก็ ลองไปตามชิมตาม เตี๋ยวครัวถั่วแระเชิญยิ้มนะครับ นี่คือทางทีมงานนะครับทางร้านของพี่ถั่วแระก็ได้นำมานะครับให้พี่ๆน้องๆชาวศิลปินตลกมาครับ มาได้ทานกัน พูดอะไรนะอ๋อนี่บัดดีบัดดี นี่คือคุณหนุ่มสี่ขานะครับ
บางไทรเลย
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม สี่ขาเป็นไงบ้างวันนี้ แจ๋วเลยนะ
บางบัวทองแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเข้าบางไทรลงสะพานข้ามแม่น้ำมาปุ๊บมันจะเขียนว่าบางไทรเลี้ยวซ้ายใช่ไหมล่ะ
เขาบอกชายที่ใส่เสื้อขาวยาวเป็นที่สุด <coughs> ไอแล้วหลุดใส่เสื้อเขียวเหี่ยวหนักหนา เอ้ยเชื่อป่ะกูไม่เคยเล่นเนี่ยแต่กูจำไอ้เตี้ยจนแบบจำได้หมดไอ้พวกไอ้เนี่ย
เล็กและสั้นคือคนใส่แว่นตา
ใหญ่เท่าขาคือเสื้อดำหำเท่าควายเล็กแล้วสั้นขยันซอย คือมันยาวไปไหม
ไม่ได้ เขาล็อก
นี่ไม่พูดอะไรเลย มันช็อตอย่างเดียวช่างมัน อะไร
ถามว่าช่องทำช่องอะไร
อ๋อขอบคุณคุณแป้งฝุ่นนะครับช่องบอยซัง Channel คุณแป้ง
ช่องอะไรนะครับ
ผมหมดพี่หน่อยดิ นึกหาพ่อผม <laughs> จำไม่ได้เหรอแป้งพี่บอยเอง
พี่บอยเองพี่บอยเอง
โอ้ อยุธยายังเคยขับรถไปหาเลย
ให้พี่เก๋ฝากก็ได้พี่บอย
เมื่อวานเนี้ย
ก็เดี๋ยว
บอกว่าให้ เดี๋ยวมาก็ให้ประกาศ ประกาศทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ยังงงอยู่
ให้ฝากอะไรบินบัญชีฝากอะไรไง
พี่เก๋ค่าโง่นะฮะ
ค่าอะไร
ค่าโง่ช่องเจ็ด
ค่าไฟเกียร์กูก่อน
ได้ของครบยังเนี่ย
ค่า
ได้ของครบยัง
ของอะไร
เนี่ยคันนี้ ฮะ โอ้ยเหี้ย6-7 วันกินให้หมดก่อนเลย แล้วไลฟ์สดทำไมเนี่ย
นี่เป็นกระสอบ
นะ
มีกระสอบ
ค่าโง่ช่อง 7เคยดู
ใช่ครับ
ค่าโง่
ตอนนี้ค่าไฟ4 เดือนแล้ว4 เดือนแล้ว
<laughs>
ดีนะที่จ่ายเหรอ
อ่ะ เอาจ่ายเหี้ยอะไรอ่ะ
เราเอากล้องหลังดีกว่า กล้องหลังดีกว่ากล้องหน้ามันรายละเอียดมันสูง แป้งบอกกล้องสวยอันนี้เครื่องใหม่นะไม่ใช่เครื่องเก่า ช่องอะไร
ลองดูผม ต้องมาเข้ามาดู คนที่เข้ามา30-40 คนที่มาดูเนี่ยอย่าไม่ต้องมาเข้าช่องผมเลย
<laughs> เฮ้ย
กดติดตามคุณบอยไปเรื่อยๆแล้วก็สั่งแก๊ปสั่งอะไรเขาด้วย
7-8 พันวันนั้นน่ะ ครับผม
นี่ไปดูเจ้ากิบดูหมายัดกันดีกว่าหนู
<laughs> เฮ้ย7-8 พันแล้ว ก็เขาแหละ FC เขา ก็เป็นน้องชายที่น่ารักนะครับหลังจากที่แยกย้ายกัน นานแล้วหลายปีแล้ว3 ปีแล้วมั้ง3-4
อะไรนะ
ปีแล้วนะ ก่อนโควิดอะ
ได้ครับ
ไม่ได้เจอกันเลย นี่คอนเทนต์อะไรก็
ช้าง
ช้างซังโอ้ยนี่น้องชาย อันนี้มันออกบ่อยนี่
ถ่ายช้างซังเนี่ย
พูดหน่อย พูดหน่อยถ่ายมาแล้วพูดหน่อย
ถ่ายช้างซังหน่อย คณะนี้แหละคมเลย
อะไรนะ
คมทุกตัวบอกเลย
คืออะไรคุมทุกตัว
คม
คม คำคม
คมทุกตัวแต่ผมไปแจกน้อยตัวเนี่ยจบเลยนะ
ก็เดี๋ยวไปเบียดกับลุงแนนดิ
โอ้ยเหี้ยช่วยอันอมเหรอ
อะไรนะ
เบียดกับลุงแนนดิ
ชอบไหมชอบไหมไม่เอา
<laughs> เฮ้ยขึ้นคนละเที่ยวหานะลุงแนนเนี่ยแป้งขึ้นคนละรอบกลัวหานะแบบเอาไอ้เหี้ยตัวนั้นไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่า <laughs> แล้วสภาพลุงแนนเขาแบบนั้นไง แค่แป้งฝุ่นกินก๋วยเตี๋ยวคนก็ดูเยอะแล้ว
ไม่ใช่ลุงพล
ไอ้นี่ก็นั่งดูเขากิน
นึกจะเรียกคนอื่นกินด้วย
<laughs>
จังหวะดี ฝนมันลงดอกท้ายพอดีสั่ง
บอกแล้ว
ลงจังหวะลง
เสียเดิน
ผมบอกแล้วขึ้นดอกสุดท้ายปั๊มปั๊มปั๊มเอาเลยไอ้เหี้ยลงคนหนีแล้วไอ้เหี้ยคนหนีพอดี
มีทอง
ขึ้นดอกสุดท้ายพอดี
อ่ะพอละโอเคขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกคนเลย
ดีนั่นแหละ ลมใจกูไอ้แบบ
เราลงเสร็จก็หยุดเลย
เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องๆทีมงานนะครับตลกแล้วก็
ไม่เอาอย่างนี้เมื่อกี้นะ
น้องแป้งฝุ่นนะครับ
ยังไม่ออก
ยูทูบเบอร์ประเทศไทยนะครับผม
พี่บ่าวไง ไอ้สัตว์มึงนี่ไอ้เหี้ยโชว์ตูดไอ้เหี้ยแล้วขังเรา แล้วหลังต้องถอกควยโชว์มั้งไอ้เหี้ย
สวัสดีทุกท่าน
พี่บ่าว